สวัสดีเพื่อนๆ อยู่เวสบี้นะ ก็เหมือนเดิมแหละ หลังหิมะหมด ตอนนี้ก็ เขาเรียกอะไรอะ ถอนหญ้าเติมดิน ให้กับต้นไม้ อันไหนที่ต้องตัดทิ้งก็ต้องตัดทิ้ง หญ้ามันจะขึ้นไวมากเลยนะ ถ้าเราไม่เอาออกนะ อาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละ มันจะไปคุม ต้นต้นไม้เราเลย ก็เลยต้องจัดการซะหน่อย ต้นนี้ก็กินได้นะ ลูกมันกินได้ แต่ป้าไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้ ลูกจะออกดำๆ <coughs> รสชาติหวานๆแต่กลิ่นแรงมาก
Hei, hei.
ลุงเพื่อนบ้านเดินออกกำลังกาย
Ja,
Du får jobbe om
Jeg
Irena vet Irena og det.
Ja, det må rydde. Veldig rotete, motete.
Ja da. Ja da.
Ja.
Ja da. Ha det.
Ja, god tur.
ลุงข้างบ้านแกเดินออกกำลังกาย แกก็แวะทักทาย เขาจะใช้เอ่อรถช่วยเดินพาเดินอย่างเงี้ย วันหนึ่งหลายรอบนะ วันนี้ป้าต้องเสร็จนะคะ เพราะวันเสาร์ป้าต้องเดินทางอีกแล้ว พรุ่งนี้ต้องทำงานอีกวันหนึ่ง วัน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 ศุกร์ วันเสาร์ป้าก็ต้องไป <coughs> อันไหนที่ต้องตัดแต่งป้าก็ตัดแต่งไป อย่างใบที่มัน มันแห้งมันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเล็มออก มันจะดูดูสวยงาม แต่ก็เหนื่อยนะ แต่ก็ไม่มีใครบังคับให้ทำนะ <coughs> ไม่ทำก็ได้ แต่ต้องทำเพราะมันสกปรก มันรกหูรกตา แล้วกรรไกรก็ไม่ได้เรื่องเลยนะ กรรไกรตัดไม่ขาด มีสองอันนะ แต่ตัดไม่ขาดเลย เสียงกรรไกรดังฉับฉับ แต่มันมันเสียดสีกันเฉยๆนะ กิ่งไม่ค่อยขาดอะ แต่ว่าบ้านบ้านนู้นน่ะที่ บรัสเกไรฟุสจะมีเอ่อที่เป็นเลื่อยไฟฟ้าน่ะ อันนั้นน่ะ ใช้ดีอยู่ แต่ว่าป้าไม่ได้เอากลับมา เสียงเอ่อนกชาแล้วก็ร้องอยู่ตลอดเลยนะ แต่ไม่รู้ร้องขอ ขนมปังหรือว่าร้องให้กำลังใจ